ป่าดิบพรานดุ ตอนที่สอง พรานช่วยบ้านตะวันออก หากมองลงมาจากฟากฟ้าสูงลิ่วเทียบปุยเมฆจะแลเห็นว่านอกจากรอบนอกสุดซึ่งเป็นหมู่บ้านทั้งสี่ทิศและไกลออกไปจะมีแสงสว่างตามบ้านเรือนหรือท้องถนน ภายในผืนป่าอันดำมืดมีกองไฟที่จุดอย่างถาวรสองกองและค่อยๆมอดดับจากแรงระเบิดอีกหนึ่งกอง กองไฟในเขตที่ไม่ควรมีนั้นอยู่ห่างไกลและอยู่คนละทิศทว่ากลับอยู่ในอาณาเขตของป่าดิบพื้นเดียวกันอย่างน่าประหลาด นั่นเท่ากับว่านอกจากหนานอินแล้วยังมีคนจากหมู่บ้านตะวันออกและหมู่บ้านทิศใต้อยู่ในป่าผีอันน่าสะพรึงกลัวเช่นเดียวกันณวัดบ้านเหนือสมภารน้อยลืมตาพาจิตตนเองออกจากสมาธิเพราะสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจอันกล้าแกร่งดุดันและเจิดจ้าประดุจดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ หนึ่งนั้นแผ่จางๆมาจากพื้นป่าอันไกลแสนไกลและอีกหนึ่งจากชายหนุ่มรูปงามเปล่งประกายแสงอันอบอุ่นเบื้องหน้า มือซ้ายถือดอกบัวมือขวาถือของหน้าตาประหลาดทว่างดงามเรียกกันว่าแว่นสุริยการ เจริญพรท่านท้าวไพศพ มาถึงที่นี่มีกิจอันใดหรือ นมัสการพระคุณเจ้า มนุษย์หนุ่มผู้นั้นใช้สิ่งที่เรามอบให้ท่านรู้แล้วใช่หรือไม่ นั่นก็เป็นความประสงค์แต่แรกของท่านไม่ใช่หรือมาถามฉันเพื่ออะไร ชายหนุ่มรูปงามซึ่งชัดเจนว่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานามว่าท้าวไพศพสีหน้าไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมแม้แต่น้อย ไม่ยิ้มไม่บึ้งเรียบเฉยทว่าไม่รู้สึกว่าจริงหรือไร้อารมณ์ ต่างฝ่ายต่างนิ่งอยู่ครู่ พระคุณเจ้าท่านก็รู้ว่านั่นหาใช่ประสงค์ของเราเพียงผู้เดียว หากแต่มันเป็นโชคชะตาของเขาและอีกสี่คนที่เหลือ ใจกลางแห่งความมืดนั้นเกราะป้องกันเริ่มเบาบางลงทุกขณะ เราหนึ่งในท้าวจตุโลกบาล ไม่ได้ว่างพอมาจัดการเรื่องเช่นนี้ เพียงแต่บนแดนสวรรค์ความวุ่นวายก็มีมากไม่น้อยไปกว่าโลกมนุษย์ พวกเขาทั้งห้าคนถูกเลือก โดยโชคชะตาหาใช่เราหรือเทพองค์อื่นๆ ชะตาชาติกำเนิดของพวกเขาหาได้เหมือนกับมนุษย์ส่วนใหญ่ พวกเขา จากมาเพื่อรับหน้าที่นี้เช่นเดียวกับ เอาเถอะเอาเถอะในเมื่อมันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือเลี่ยงไม่ได้ ว่าแต่ที่ท่านลงมาพบฉันถึงที่นี่นะ มีอะไรจะให้ฉันทำอีกหรือ สมภารน้อยชิงตัดบทเสียก่อน ครั้นแล้วท้าวไพศพซึ่งเป็นอธิบดีแห่งอสูรหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลประจำทิศเหนือจึงบอกถึงเจตนาที่มาพบสมภารน้อยในครั้งนี้ มันเป็นสิ่งที่ท้าวไพศพบอกแก่สมภารรูปก่อนหน้าและรูปก่อนๆที่ดูแลวัดบ้านเหนือแห่งนี้เมื่อถึงเวลา สมภารน้อยปิดเปลือกตาช้าๆแล้วลืมขึ้นด้วยอาการสงบ เฉกเช่นสมภารรูปก่อนและรูปก่อนๆ กิริยาอาการไม่มีต่างกันเลยแม้แต่น้อย นี่คือการตอบรับและบอกให้อีกฝ่ายทราบว่าพร้อมจะทำหน้าที่ต่อไปแล้ว ทางด้านหนานอินหลังจากนั่งพักพอหายเหนื่อยแล้วจะด้วยแรงระเบิดเมื่อครู่หรือเพราะเขาสามารถจัดการกับงูประหลาดและผีสาวศีรษะเดินได้ชนิดไม่มีทางจะใช้พลังวิญญาณหรืออำนาจของโลกปีศาจฟื้นกลับมาก่อเรื่องให้วุ่นวายใจได้อีก ก็ไม่อาจคาดเดา ทว่ารอบกายของเขาพลันเงียบสงบเฉกเช่นป่าธรรมดาทั่วไป หนานอินรับรู้ได้ว่าจากนี้ไปจวบจนรุ่งสางจะไม่มีภยันตรายใดๆมากล้ำกลายอีก ดังนั้นเขาจึงเข้าสู่ห้วงนิทราโดยปกติ หากแต่ไม่ใช่การนอนเหยียดแข้งเหยียดขา แต่เป็นนั่งสมาธิปิดเปลือกตาและพาจิตตัวเองดำดิ่งสู่ความสงบ ระลอกคลื่นอันสั่นไหวในความรู้สึกหรือจิตใต้สำนึกค่อยๆเบาลงตามลำดับ ที่สุดก็ราบเรียบสนิทดีไม่มีแม้การกระเพื่อมจนนิดเดียว ไกลออกไปณทิศตะวันออกหลังหมีควายตัวใหญ่ล้มตึงศีรษะแหว่งวิ่นพาดนิ่งกับพื้นห่างจากจุดที่นั่งอยู่ไม่เกินเอื้อมถึง พรานช่วยจอมพรานจากหมู่บ้านทิศตะวันออกยังคงไม่วางใจสิ่งใดง่ายๆแรกทีเดียวความรู้สึกน่าสยดสยองหวั่นใจอันเบาบางมีให้สัมผัสบ้างเพียงน้อยนิด คอยรบกวนการพักผ่อนของเขาเนืองๆทว่าหลังการเกิดระเบิดเมื่อครู่ใหญ่ที่ผ่านมาราวกับว่าภูตไพรสัตว์ร้ายทั้งหลายพากันมุ่งหน้ามาหาเขา พวกมันเปลี่ยนเป้าหมายเพราะคิดว่าเขาด้อยความสามารถกว่าเจ้าของแรงระเบิดที่แสดงได้อย่างเถิดเทิงเสียอย่างนั้นและนั่นยังผลให้พรานช่วยหงุดหงิดขึ้นเป็นกำลัง นี่พวกผีหาทั้งหลายกล้าดูถูกเขาผู้ถูกเรียกว่าหนึ่งไม่มีใครเทียบในป่าตะวันออกเชียวหรือ แบบนี้ต้องสั่งสอน พรานช่วยคำรามในใจ ไอ้คนจันไร นั่นคือชื่อเดิมของพรานช่วยที่ชาวบ้านตะวันออกเรียกเขา ด้วยต้นทุนชีวิตด้อยกว่าคนอื่นๆ ลืมตามาดูโลกสองวัน แม่ผู้ให้กำเนิดก็สิ้นใจโดยที่เด็กน้อย ซึ่งยังไม่มีชื่อเป็นของตัวเองยังอยู่ในอ้อมอก เพราะพิษเลือดทำเอา ต่อมาร่างของมารดาถูกฝังยังไม่ครบอาทิตย์ดี พ่อก็มาจากไปอีก ขณะเข้าไปเก็บของป่ามาขายเพื่อยังชีพและเลี้ยงลูกซึ่งฝากไว้กับพี่สาว ในวันเกิดเหตุนั้น ทั้งพรานและชาวบ้านก็ไปด้วยกันนับสิบ ทว่าไม่รู้ด้วยดวงชะตาซึ่งถูกกำหนดเอาไว้แล้ว หรือเพราะความพลั้งเผลอของพรานคนหนึ่ง ลูกซองเดี่ยวแบบนกนอกที่สะพายอยู่เกิดไปเกี่ยวกับเถาวัลย์ไม้อันเหนียวและแข็งแรง นกง้างค้างและทันทีที่พรานผู้เป็นเจ้าของกระชาก เสียงปืนพลันแผดลั่น กระสุนขนาดเก้าเม็ดตะกั่วแผ่ออกเป็นแผงตามระยะที่ไกลออกไป มีผู้บาดเจ็บแปดราย ตายโหงหนึ่งราย ซึ่งก็คือพ่อของพรานช่วยนั่นเอง คนที่บาดเจ็บบ้างกระสุนเจาะต้นขาแขนเอว หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายที่ไม่สามารถทำให้ถึงตาย เว้นก็แต่พ่อของพรานช่วยที่โดนเข้ากลางแสกหน้าเต็มๆ หงายท้องตึง ตายโดยไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำ นั่นเป็นความสูญเสียสองครั้งติดที่ไม่มีใครคาดคิด ต่อมาอีกครึ่งเดือน บ้านของป้าพรานช่วย ซึ่งเวลานั้นเขาได้รับชื่อว่าจัน เกิดไฟไหม้ ทุกคนตายในกองเพลิง เหลือเพียงจัน เด็กน้อยผู้ไม่รู้เรื่องรู้ราวใดๆ เท่านั้นที่รอดตาย และที่น่าอัศจรรย์คือ เด็กน้อยเองก็อยู่บนฟูกที่ถูกไฟผลาญ ทั้งที่ป้านอนดำเป็นตอตะโกอยู่ข้างๆ ทว่าจันกลับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย นอกจากเขม่าวควันเปื้อนตามร่างกายเล็กน้อย เมื่อความสูญเสียอันร้ายกาจเกิดขึ้นติดๆกันเช่นนี้ ตัวการที่ชาวบ้านและวงศาคณาญาติเพ่งเล็ง จึงหนีไม่พ้นเด็กน้อยผู้อาภัพ นามอันแสนไพเราะว่าจัน ถูกเปลี่ยนเป็นจันไร ไม่มีพี่ป้าน้าอาคนใดอยากรับเลี้ยงเขาอีก ถึงขนาดคิดเอาเขาไปฝังทั้งเป็น เพื่อเซ่นสรวงผีหาไม่ก็เทวดาที่บันดาลความฉิบหายให้แก่ครอบครัวนี้ ทว่าเด็กน้อยก็สามารถรอดมาได้อย่างหวุดหวิด อย่างไรเสียก็ไม่มีใครต้องการมันอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันจะรับเลี้ยงมันเอง อ๋อ แล้วก็ต่อไปนี้ห้ามใครเรียกเจ้าหนูนี่ว่าจันไรอีก ต่อให้ฉันจะได้ยินหรือไม่ก็ตาม ชื่อของมันคือช่วย หากใครไม่ฟังคำฉัน จะเกิดอะไรขึ้นฉันไม่รู้ด้วยนะ สมภารหยุ่นเจ้าอารามวัดบ้านตะวันออกกล่าว อุ้มเอาเด็กน้อยขึ้นมาจากหลุมลึกสองศอก โยนผ้าเนื้อหยาบสีดำสนิทที่ใช้ห่อตัวเด็กน้อยทิ้งและให้ความอบอุ่นด้วยผ้ารัดอกของท่านแทน นับแต่นั้นจันหรือไอ้จันไรก็ได้รับชื่อใหม่ว่าช่วย และเขาอยู่ในฐานะลูกบุญธรรมของสมภารหยุ่นเป็นต้นมา สำหรับสมภารหยุ่นเองท่านหาได้บังคับพรานช่วยในสิ่งที่เขาต้องการอยากประกอบอาชีพอะไรอยากทำสิ่งไหนชอบสิ่งใดก็ให้ทำ ดังนั้นแม้จะได้ชื่อว่าเป็นลูกบุญธรรมสมภารเจ้าวัด แต่พรานช่วยก็จับปืนเข้าป่าล่าสัตว์ตั้งแต่อายุได้เพียงสิบขวบ ไม่มีคนสอนวิชาพราน ไม่มีใครบอกว่ารอยเท้าแบบไหนเป็นของสัตว์ชนิดใดและต้องล่าหรือฆ่ามันอย่างไร ปืนที่พรานช่วยใช้อยู่นับ สิบขวบจวบจนทุกวันนี้เขาเก็บเอามาจากศพของพรานที่ทะเลอทะล่าประจันหน้ากับกระทิงเปลี่ยวซ้ำกำลังเจ็บ ด้วยเหตุนั้นทันทีที่สิ้นเสียงปืนกระทิงที่อยู่ในห้วงอารมณ์แห่งความเดือดจึงพุ่งสวนและเสียบเขาเข้าท้องทะลุหลัง พรานช่วยซึ่งขณะนั้นบังเอิญไปเดินเที่ยวเล่นในป่าเห็นเข้าพอดี หลังจากที่กระทิงย้ำพรานคนนั้นจนหนำใจร่างเละจนจำเขาเดิมไม่ได้และมันก็จากไปเยี่ยงผู้กำชัยชนะ พรานช่วยหรือเด็กชายช่วยปรีเข้าไปฉวยปืนมาจากศพราวกับมีบางอย่างดลใจไม่ก็สั่งให้ทำเช่นนั้น วินาทีที่เขาสัมผัสมัน กลวิธีการใช้งานพลันแล่นปราดเข้ามาในสมองราวกับฝึกมาแล้วนับร้อยนับพันครั้ง จัดการหักลำดีดปลอกสับเปลี่ยนกระสุนด้วยอาการคล่องแคล่วเสียงก๊อกแก๊กยังผลให้กระทิงใหญ่หันกลับมา กระสุนลูกสลักเจาะเข้าแสกหน้ามันล้มฟุบลงตรงนั้นทันที ขณะเดียวกันพรานช่วยหรือไอ้ช่วยวัยสิบขวบผู้เหนียวไกก็ถูกแรงถีบกระเด็นหงายหลังไปเช่นกัน ลุกขึ้นได้ก็ปรีไปยังศพของพรานผู้วายชนนั่งคุกเข่าวางปืนพาดขวางไว้เบื้องหน้าปลดเอาย่ามเครื่องกระสุนและมีดพรานรวมทั้งสัมภาระที่ระบุว่าพรานผู้นี้เป็นใคร ยกมือวันทาไหว้กล่าวกับร่างอันแหลกเละตรงหน้า ฉันแก้แค้นให้แล้วปืนมีดย่ามรวมถึงนามพรานฉันขอรับช่วงต่อก็แล้วกัน ส่วนของใช้อย่างอื่นและของป่าที่น้าหามาได้ฉันจะเอากลับไปให้เมียและลูกของน้าเองน้าลอย นั่นคือนามของพรานผู้วายชน และนั่นคือการถือกำเนิดอย่างเป็นทางการของพรานช่วย หลักฐานที่เด็กน้อยเป็นคนล้มกระทิง และการที่ไม่มีใครสามารถชิงเอามีดย่ามและปืนซึ่งเขาขอมาจากศพพรานลอยได้แม้จะเป็นญาติ ยังผลให้บ้านตะวันออกมีพรานอายุน้อยที่สุดจนลือกันไปทั่ว ฉันให้ชีวิตใหม่แก่มันให้ชื่อแก่มันแต่ตัวมันเป็นเจ้าของฉะนั้นไม่ว่าเจ้าช่วยมันอยากทำอะไรถ้าไม่สร้างความเดือดร้อนให้มนุษย์หน้าไหนก็ปล่อยมันเถิด ทุกอย่างมีเส้นทางของมันเอง มนุษย์ทุกคนก็เช่นกัน ต่างก็ต้องเดินตามชะตาฟ้าลิขิต ในเมื่อเจ้าช่วยถูกส่งให้เกิดมาเป็นพราน จะเร็วจะช้ามันก็เป็นพรานอยู่ดีแล้วจะเดือดร้อนอะไรกัน แต่หลวงพ่อขอรับเจ้าช่วยมันเป็นแค่เด็กสิบขวบให้เล่นมีดเล่นปืนประเดี๋ยวได้ทำใครตายเอาได้นะขอรับ พรานเหลิมลูกชายวัยสามสิบเศษของพรานลอยซึ่งเป็นพรานเช่นกันหากแต่ฝีมือดาดทั่วไปไม่ถึงครึ่งของพรานลอยด้วยซ้ำแย้ง อันที่จริงเขาไม่อยากให้อาวุธประจำกายของพ่อไปตกอยู่ในมือผู้ใดนอกจากตนซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขและมีสิทธิ์โดยชอบธรรม อุทธรไปก็ลูบมือขวาซึ่งบาดเจ็บกระดูกร้าวบวมเป่งไปด้วย ก็จริงอย่างที่พรานเหลิมว่านั่นแหละนะ เจ้าช่วยมันเป็นเพียงเด็กสิบขวบ เด็กสิบขวบที่สามารถล้มกระทิงที่ฆ่าพรานลอยได้ และไอ้ความคิดแท้จริงภายในใจของพรานนะ ไม่ใช่เพราะวิญญาณพรานลอยไม่ยอมหรอกหรือถึงมาตีโพยตีพายอยู่หน้าฉันนี่ เจอคำพูดนิ่งๆเรียบๆจากสมภารหยุ่นตีแสกหน้าเข้าแบบนั้นพรานเหลิมถึงกลับไปไม่เป็น จริงดังที่สมภารหยุ่นว่าปืนมีด และย่ามเครื่องกระสุนเขากระชากคืนจากช่วยและผลักเด็กน้อยหงายท้อง และแทบจะเป็นวินาทีเดียวกันเพียงของสามอย่างกลับมีน้ำหนักราวเป็นร้อยกิโลพลานเหลิมหน้าขมำคว่ำไม่เป็นท่าร้องโอดโอยเพราะถูกน้ำหนักปืนที่กดทับกระทั่งมือยุบลงดิน จะพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถชักเอามือออกได้ และแม้จะมีหลายคนมาช่วยทั้งงัดทั้งยกของสามอย่างก็ไม่ขยับแม้สักนิดเดียว กราบ ครับ เสียงกระดูกมือข้างนั้นเริ่มแว่วให้ได้ยินพร้อมอาการปวดหนึบที่เพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเว้นก็แต่เด็กช่วยที่เห็นและได้ยินทุกอย่าง วิญญาณพรานลอยใช้เท้าเหยียบปืนที่พาดขวางทับทั้งย่ามและมีดไว้ขบกรามถลึงตาคำรามลั่น มึงไม่ใช่เจ้าของ มึงไม่มีสิทธิ์กูยกให้ไอ้ช่วยไปแล้ว มาเอาของของมึงไปเสียสิ ท้ายประโยควิญญาณพรานลอยหันมาบอกเด็กช่วยน้ำเสียงไร้วี่แววของการตะคอกหรือไม่พอใจแม้สักนิดเดียว ได้ ขอบคุณเจ้านะ เด็กช่วยตอบลุกขึ้นยืน ทุกคนหันมองเป็นตาเดียว ขณะที่เขาก้าวฉับๆเข้าหาพรานเหลิม หลายคนตรงเข้าห้าม แต่กลับไม่มีใครกล้าแตะต้องตัวเขา และเด็กช่วยก็หยิบเอาของสามอย่างที่ขอมาจากศพพรานลอยอย่างถูกต้อง หาใช่ลักขโมย ขึ้นโดยง่าย ไหล่ขวาสะพายปืน ไหล่ซ้ายสะพายย่าม มีดพรานพร้อมฝักเหน็บไว้หลังเอว ซึ่งเขียนด้วยผ้ารัดอกพื้นเก่าคร่ำคร่าของสมภารยุน แทนที่จะเป็นผ้าขาวม้าทั่วไป ทุกคนมองตามหลังเด็กช่วย โดยไม่มีใครพูดสิ่งใดออกมา รู้สึกขนลุกวาบเมื่อแลเห็นว่าชั่วแวบหนึ่งปรากฏร่างพรานนับสิบสิบคน ซึ่งต่างก็ลาโลกนี้ไปแล้ว เดินตามหลังเด็กช่วยปานเป็นลูกน้องเสียอย่างนั้น มันเกิดขึ้นเพียงแวบเดียวแล้วก็หายไป เด็กช่วย ไอ้ช่วย ช่วย จะอะไรก็แล้วแต่ใครจะเรียกขาน หมกตัวอยู่ในป่าแทบทุกวัน จะมีก็เพียงวันโกนและวันพระเท่านั้น ที่เขาจะกลับมาปรนนิบัติสมภารยุน และทุกๆครั้งที่กลับมา หนังสัตว์ เขาสัตว์ ไปจนถึงเนื้อรมควัน ช่วยจะแบกกลับมาขายให้คนในหมู่บ้าน ในราคาถูกแสนถูก เขาไม่ต้องการเงินมากมายก่ายกองอะไร เพียงแค่พอให้ซื้อข้าว ซื้อลูกกระสุนก็เท่านั้น เพียงครึ่งปีนับจากพรานลอยตาย ช่วยก็กลายเป็นพรานช่วยอย่างเต็มตัว และมีลูกค้าประจำที่จะรับเอาทุกอย่างที่พรานช่วยหาได้ไปขายต่อ แน่นอนว่ากำไรงาม ซื้อจากพรานช่วยเท่าไหร่นำไปขายได้ราคาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะล้วนแต่เป็นของดีทั้งนั้น เมื่ออายุย่างเข้าสิบห้ายังไม่เต็มดี หนังเสือโคร่งร่วมยี่สิบผืนกระมังที่ส่งต่อจากมือของเขาสู่ลูกค้าขาประจำ พรานช่วยในอายุย่างสิบห้าฆ่าเสือโคร่งใหญ่ได้มากกว่าพรานอายุห้าสิบทำมาทั้งชีวิตเสียอีก จากไอ้คนจันไรกลายเป็นจอมพรานจากการยอมรับโดยคนในหมู่บ้านแบบไม่รู้ตัว นี่ยังไม่นับงาช้างตีนหมี และอะไรต่อมิอะไรที่กว่าจะล่าได้เหล่าพรานต้องลำบากเลือดตาแทบกระเด็น แต่มันกลับเป็นงานง่ายๆของเด็กชายวัยย่างสิบห้าปีเท่านั้น ต่อมาเมื่ออายุยี่สิบเศษ อาเพศครั้งใหญ่เกิดกับหมู่บ้านตะวันออก ทั้งเสือและช้างไม่รู้เกิดบ้าคลั่งจากเหตุอันใด พากันบุกเข้ามาในหมู่บ้าน ทำร้ายคนให้เจ็บและตาย ทำลายบ้านเรือนไปหลายหลัง เมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้ที่เรียกตัวเองว่าพรานย่อมต้องทำหน้าที่ พากันระดมยิงสกัดเจ็บบ้างตายบ้าง ทว่าพวกตัวเองก็เจ็บไม่น้อยเช่นกัน ระหว่างเส้นขั้นของความสิ้นหวังนั้นพรานช่วยวิ่งเหงื่อซกจากป่าเข้ามาที่หมู่บ้านและเริ่มสังหารสัตว์เหล่านั้นเขาเลือกยิงตัวที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วเพื่อไม่ให้มันกลายเป็นอันตรายต่อใครก็ตามที่เข้าป่าหลังจากนี้เป็นอันดับแรก ตัวที่ไม่ได้รับบาดเจ็บและรอดพ้นคมกระสุนของพรานช่วยเนื่องจากเขาไม่ได้ยิงหรือเล็งปืนใส่พวกมันต่างพากันเตลิดหนีหาย ปานว่าพรานช่วยที่จู่ๆก็โผล่มาเป็นจอมปีศาจไม่ก็นายใหญ่หรืออะไรก็ตามที่พวกมันเกรงกลัว เหตุการณ์วันนั้นสิ้นสุดลงก่อนตะวันชิงพลบไม่กี่มากน้อย เสือโคร่งเสือดำและเสือดาวที่ตายนับรวมกันได้สิบเอ็ดตัวช้างอีกสี่ทั้งหมดหาใช่ฝีมือของพรานช่วยคนเดียว เพียงแต่ในจำนวนสัตว์ที่ตายตายเพราะคมกระสุนของพรานช่วยมากที่สุดก็เท่านั้น และในวันนั้นก็กลายเป็นวันที่บ้านตะวันออกจะต้องจดจำไปชั่วลูกชั่วหลาน วันที่พรานช่วยถูกยกให้เป็นจอมพราน วันที่ชายหนุ่มอายุยี่สิบเศษได้รับความนับถือจากผู้ที่มีช่วงวัยสูงกว่าและมีอาชีพเดียวกัน พรานช่วยจอมพรานเพียงหนึ่งเดียวไม่มีใครเทียบได้แห่งหมู่บ้านตะวันออกถือกำเนิดอย่างเต็มตัวและสมภาคภูมินับแต่วันนั้นจนบัดนี้ก็เกือบยี่สิบปีเข้าไปแล้ว พรานช่วยยืดตัวขึ้นยืนบิดคอและความเมื่อยขบกรอบแกรบจ้องเขม็งมองไปยังความมืดเบื้องหน้า เกลือเม็ดและสายเสกที่เขาโปรยโรยเอาไว้รอบด้าน คือประการแรกที่แข็งแรงพอใช้ มันไม่ได้มีไว้สำหรับป้องกันตัวเขาจากอะไรก็ตามที่จะเข้ามาทำร้าย หากแต่เขาเสกมันไว้เป็นสัญญาณเตือนภัยเท่านั้น หากเป็นมนุษย์ธรรมดาการข้ามมันมาโดยไม่ชะงักหรือทำท่าทีเป็นรู้สึกได้พรานช่วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ความอบอุ่นข้างกองไฟ แต่หากสิ่งที่หมายมุ่งเข้ามาหาเขาไม่ว่าจะเป็นในรูปลักษณ์ใดแล้วเกิดชะงักค้างเพียงเสี้ยววิเขาจะยิงใส่ทันทีเพราะนั่นถือว่าไม่ใช่คน เพียงอึดใจเดียวเท่านั้นอาการป่าดับ พลันบังเกิดขึ้น จริงอยู่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของดงทึบที่เรียกกันว่าป่าผีทว่าอาการดับเงียบสนิทไร้ซุ้มเสียงและอึดอัดที่กำลังเกิดขึ้นนี่มันเพิ่มระดับขึ้นเป็นเท่าทวี นั่นเป็นการเตือนให้รู้ว่า อีกไม่กี่อึดใจข้างหน้ากลิ่นดินปืนและเสียงแผดก้องกัมปนาทจะลั่นขึ้น มากน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนและความห้าวของอาถรรพ์ร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ครู่ต่อมาพุ่มไม้หนาในระยะที่แสงไฟส่องถึงรางๆ พลันแหวกออกโดยชายคนหนึ่ง พรานช่วยรู้จักหน้าค่าตาของเขาดีนั่นคือพรานเหลิม ลูกชายเจ้าของเก่า ปืนกระบอกที่เขาถืออยู่นั่นเอง คิดแล้วว่าจะต้องเป็นพรานช่วยแน่ๆโชคดีไปฉันหรือเสี่ยงมาถึงนี่ก็เพราะต้องการ ยังไม่ทันจบประโยคดีพรานเหลิมมีอันสะบัดหงายหลังแอ่นศีรษะส่วนบนตั้งแต่คางขึ้นไประเบิดกระจายด้วยอานุภาพของกระสุนลูกเก้า พรานช่วยตัดสินใจยิงใส่ไม่มีลังเลแม้แต่น้อยเพราะจังหวะที่พรานเหลิมพูดและแสดงท่าทีดีใจที่ได้พบเขา พรานเหลิมหลุบตามองต่ำแม้จะเพียงชั่วแวบเดียว แต่เท่านั้นก็มากพอจะให้พรานช่วยมั่นใจว่านั่นไม่ใช่พรานเหลิมตัวจริง พรานช่วยหักลำดิดปลอกเก่าทิ้งยัดกระสุนปลอกใหม่เข้ารังเพลิงด้วยอาการไม่รีบร้อนแต่ก็ไม่ถึงกับเนิบช้าจนน่ารำคาญใจ ขณะเดียวกันพรานเหลิมค่อยๆเบนตัวที่แอ่นจะล้มไม่ล้มแหลกกลับมายืนทื่อมาลื้อมั่นคงอีกครั้ง พร้อมกับศีรษะซึ่งเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างขึ้นใหม่ เริ่มจากกระดูกเส้นเลือดกล้ามเนื้อผิวหนังอวัยวะเครื่องหน้ามากันครบ ที่สุดก็อยู่ในรูปลักษณ์ของพรานเหลิมเช่นเดิมสยะยิ้มอวดฟันฟางหัวเราะร่วนในลำคอ รู้ได้ยังไงล่ะว่ากูไม่ใช่คนรู้จักของมึงเหรอไอ้พรานกระจอก เปล่า พรานช่วยยักไหล่ตอบ ไม่ได้รู้ไม่ได้มั่นใจเพียงตัวกูเคยมีเรื่องติดค้างกับคนที่มึงใช้รูปลักษณ์แปลงมาหลอกกูก็เท่านั้น หมายความว่ายังไง นี่มึงจะบอกกูว่าต่อให้เป็นมันจริงๆมึงก็จะยิงอย่างนั้นหรือเออก็ตามที่มึงได้ยินนั่นเลยล่ะ นี่มึงเป็นคนแบบไหนกันวะ กลับเป็นฝ่ายอาถรรพ์ร้ายเสียงที่ต้องฉงนทั้งที่ตั้งใจแปลงกายมาหลอกล่อและหมายจะจับกินเฉกเช่นพรานหรือใครที่โง่มากพอจะเข้ามาที่นี่ แต่ดันได้รับคำตอบที่แม้แต่ตนเองจะไม่ใช่มนุษย์ยังเผลอใจสงสารพรานเหลิมขึ้นมาจับจิต นี่ไอ้สมิงทึมหางมึงโผล่นะนี่ซื่อบื้อจริง พรานช่วยบอกเสียงเรียบพยักพเยิดให้อีกฝ่ายรู้ว่าควรหันไปจัดการกับความผิดพลาดในการปลอมตัวของตนเองอยู่มุมไหนถ้าว่าเมื่อหันไปแล้วกลับไม่พบสิ่งใดผิดปกติสมบูรณ์แบบการแปลงกายของมันสมบูรณ์แบบทุกประการ มันหันขวับมองพรานช่วยด้วยอาการหงุดหงิดที่ถูกล้อเล่นปานเด็กน้อย แต่แล้วก็ต้องเบิกตากว้าง เมื่อเห็นว่าเบื้องหน้าที่ยื่นออกมานั้นคือปากกระบอกปืน ขอโทษทีเถอะว่าที่ปรามาสมึง มึงไม่ได้ทึมไม่ได้ซื่อบื้อ แต่มึงหนึ่งโง่ ขาดคำพรานช่วยเหนี่ยวไกยิงใส่เต็มแผงอกสมิงร้ายคำรามลั่นสลัดคราบพรานเหลิมกลายเป็นเสือใหญ่ขนสีฟางคาดดำตาแดงวาบส่อแววความร้ายกาจออกมาให้สัมผัสได้ชัดเจน มันกระโจนออกข้างประเดี๋ยวข้างนั้นประเดี๋ยวข้างนี้ทว่าไม่อาจข้ามเขตเข้ามาได้ หาใช่เพราะเกลือและทรายเสกที่พรานช่วยโรยไว้แต่เป็นเพราะความเร็วในการหักลำแล้วยิงที่น่าเหลือเชื่อมากกว่า เพียงสองขาหน้าลงพื้นมันจำต้องกดสองขาหลังและออกแรงดีดสุดตัวเพราะเสียงปืนจะแผดลั่นส่งกระสุนเข้าใส่แทบจะในทันที ที่สุดก็ถึงคิวกระสุนอาคมพรานช่วยใช้อุบายเดิมอีกเพียงแต่รูปประโยคเปลี่ยนไปเท่านั้นเฮ้ยไอ้สมิง ข้างหลังมึงยังมีพรานอีกคนระวังด้วยนะโว้ย หากจะกล่าวถึงอาถรรพ์ป่าทั้งหลายแหละสมิงตัวนี้คงเป็นตัวที่โง่ไม่ก็อ่อนประสบการณ์ที่สุด มันเอี้ยวตัวมองแล้วก็ กระสุนลงอาคมขนาดเก้าเม็ดตะกั่วเจาะเข้าก้านคออย่างแม่นยำ มันกระโดดผึ่งก่อนร่วงลงดิ้นพราดสี่ตีนถีบไถจนพื้นดินเป็นร่องครวญในใจว่าทำไมป่าผีถึงมีตัวอันตรายแบบนี้อาศัยอยู่ ตนมาจากดงลับตะวันเชียวนะ เพราะอะไรจึงจัดการมนุษย์หน้าโง่เช่นแต่ก่อนไม่ได้เล่า นั่นคือเสียงสุดท้ายที่มันได้ยิน พรานช่วยนั่งยองๆเล็งด้วยความประณีตยิงเข้าใต้คาง เป็นอีกครั้งที่ศีรษะของมันกระจาย หากแต่คราวนี้ไม่อาจกลับมาเป็นอย่างเดิมได้สมิงร้ายแต่ดันโง่ตายสนิท โปรดติดตามตอนต่อไป